Okay, let's go.
สำหรับการเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ Dreamy Fruity เป็นไงบ้างคะสำหรับเราเอง ได้เป็นพรีเซนเตอร์
ค่ะดีใจค่ะดีใจมากๆเพราะว่าพวกเราเองก็ต้องขอบคุณทาง Dreamy Fruit Tea มากๆเลยค่ะที่ให้โอกาสพวกเรา PiXXiE นะคะ ได้มาเป็น Presenter เนาะแล้วก็เราได้ลองกินแล้วชารสผลไม้ของเขาอร่อยจริงค่ะดีใจมากๆที่ได้มาเป็นเซิร์ฟของ Dreamy Fruit Tea
ส่วนตัวมีรสชาติในใจกันไหมคนบอกมีนะห้ารสชาติเลย
ค่ะผมก็ เริ่มจากใครก่อนดี
ดีแล้วกัน
อ่า
ที่ชอบรสพีชมากๆค่ะแล้วก็มันรู้สึกว่ามันหอมแล้วก็กินง่าย
ใช่ค่ะ ของหนูก็จริงๆชื่นชอบทุกรสชาติค่ะแบบว่าที่ชื่นชอบเป็นพิเศษก็เป็นรสส้มเพราะว่าแบบว่ามีความแบบเปรี้ยวแล้วหวานอยู่ในแบบรสชาติเดียวกัน
ของพิมมาจริงๆชอบรสพีชค่ะ แล้วก็อีกรสหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองไปชิมกันนะคะ ก็คือรสน้ำผึ้งมะนาวค่ะ แบบหอมแล้วก็กลิ่นหอมมากๆ
มันเป็นเรียกว่ารสชาติกินง่ายก็ถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวแบบอยากจะเอาไป mix กับอะไรหรือมีความคิดตั้งแต่ยังเป็นคิดอะไรไหมสำหรับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยให้มันสดชื่นกับหน้านี้
โอ้ย หรือว่าแบบเอาหลายๆแบบอย่างสมมติเราชอบเปรี้ยวด้วยแล้วก็อยากแบบได้ความหอมหวานด้วยก็อาจจะเอาแบบรสส้มยูสุมาผสมกับน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าน่าลองค่ะ
เป็นสูตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ปีที่ควรมีแบบ รสแบบใหม่ๆไม่คิดเองอะไรเงี้ยสูตรเรา
ใหม่ๆอะคะโอ้จริงๆน่าเอาทั้งห้ารสชาติมาผสมกันเหมือนกันค่ะเพราะว่าจริงๆทุกรสชาติมีความอร่อยแล้วก็มีแบบมีเอกลักษณ์ของแต่ละรสชาติมากๆเลยก็ถ้าว่างๆก็ทานอยู่ที่บ้านก็อยากกินเหมือนกัน
ของหนูหนูเป็นคนชอบกินกาแฟค่ะรู้สึกว่าน่าจะเอาแบบรสส้มไป
เอ อ
ผสมกับกาแฟเพราะว่าด้วยความของดรีมมี่เขาจะไม่ใช้น้ำตาลค่ะเขาจะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลเพื่อแบบรักษาสุขภาพด้วยทีนี้เราก็จะได้กินกาแฟที่มีรสชาติที่หวานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีต่อสุขภาพ
เออ
อร่อยแล้วก็มาใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยว่ารสชาติเดี๋ยวติดต่อได้ยังไงไม่หรือว่าติดตามได้ยังไง ติดตามเรา
ก็ตอนนี้นะคะ Dreamy Fruit Tea นะคะวางขายแล้วนะคะทุกเซเว่นเลยนะคะทั่วประเทศเลยยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะลองไปซื้อมาชิมกันได้รับรองว่าอร่อยทุกรสชาติจริงๆค่ะฝาก
เกือบเป็น กล้องกู
Dreamy Fruit Tea ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สามารถสั่งซื้อผ่านออนไลน์ได้ด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาลองชิมแล้วก็รักษาสุขภาพไปด้วยด้วยกันนะคะไปด้วยด้วยกันเลย
แล้วก็ฝากในวันนี้ด้วยเนาะวันนี้ DreamyFruitTea จัดยิ่งใหญ่มากค่ะวันนี้แบบมาตั้งแต่เช้าเห็นเลยว่าโอ้โหสามคนนี้นี่เป็นใครเนี่ยใหญ่มากค่ะขอบคุณมาก
ใช่ อืม มีขึ้นแท่นวันเสาร์ด้วย
ใช่ค่ะ
โอเค เรื่องนี้พูดถึงเนาะ
ค่ะ
แล้วว่าคอนเสิร์ตเรามันมีมาแล้วละเราเป็นแกนเตรียมตัวยังไงบ้างเวลาบีบเข้ามาแล้วอีกไม่กี่เดือนเองอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสาว
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
คอนเสิร์ตใหญ่
เป็นครั้งที่สองของพวกเราซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายไหม ก็อยากจะเชิญทุกๆคนนะคะ มาเจอกันได้นะคะ ที่คอนเสิร์ตของพวกเรา PiXXiE ค่ะ วันที่
เจ็ด
7 นะคะ 7 พฤษภาคมปีหน้านะคะ พวกเราก็กำลังอยู่ในโปรเจกต์กระบวนการเริ่มเตรียมงานกันแล้วค่ะ อยากให้ทุกคนรอติดตาม
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นโชว์พิเศษพิเศษหรือว่าจะ มีอะไรพิเศษพิเศษไปมากกว่านี้ก็ขออุบไว้ก่อนแล้วก็อยากรอเจอทุกคนในคอนเสิร์ต
แต่คนลุ้นนะว่าเราว่าได้สัญญาแบบว่านางเอก T-pop เลยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ลูก
ใน
ลูก
อ๋อ
คอนเสิร์ตเหรอคะ
อ่า
อ๋อจริงๆมีตอนนี้มีวางแผนโชว์กันบ้างแล้วค่ะ
ไม่หมายถึงลูก ลูกเลย
ก็อยากให้เราติดตามค่ะว่าแบบเฮ้ยโชว์ในรูปแบบของคอนเสิร์ตในนั้นของเราจะออกมาเป็นแบบไหน มีอะไรที่แปลกใหม่ไปจากวันแรกหรือเปล่า
ไอเดียตัวเองเขาเป็นคอนเสิร์ตอะไรแบบหรือว่าอยากจะทำอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆเรามีประชุมกับพี่ๆทางค่ายค่ะแล้วเขาก็เสนอมาฝากไอเดียของทางค่ายมาแล้วเราก็แบบบอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ดีไหมดีไหมแต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าเสนออะไรไปบ้างนะคะอุบอิบไปก่อน
แต่ละคนก็เตรียมตัวพร้อมแน่นอน
ค่ะ
พร้อมค่ะ
ปีนี้เสร็จแล้วมาเรียกว่าการดีเกตดีกว่า อันเนี้ยเราวางอยากจะฉีกจากเดิมไหมหรือว่าอยากจะหาอะไรใหม่ๆนะ
นี่ถ้าพูดถึง guest นะคะ อยากจะ spoil ไว้ก่อนเลยว่าทุกคนน่าจะตกใจตะลึงกันมากๆค่ะเพราะว่าพวกเรา PiXXiE ตอนรู้ guest ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับ guest ของเรามากๆค่ะยังไงก็อยากรอให้ทุกคนไปเซอร์ไพรส์กันที่คอนเสิร์ตค่ะ
ของฝากที่อะไรเติม
คล้ายๆกันค่ะ ก็ เป็น guest ที่พวกเราทั้งสามคนก็
ชื่นชอบ
ชื่นชอบแล้วก็อยากร่วมงานด้วยมากๆแล้วค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ไปเห็นด้วยตาเนื้อของตัวเองกันที่ Impact วันที่7
ปกติเราก็จะได้เป็น guest กับคนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ต้องทำงานการบ้านเตรียมรับในบ้านยังไงบ้างครับต้องรับ
ค่ะ
guest ที่มาของเราเลย
อ๋อเดี๋ยวจริงๆแล้ว guest ที่เราแบบเชิญมาแต่ละคนคือเขาเก่งกันมากๆอยู่แล้วค่ะ ทุกคนก็เจนสนาม Impact กันอยู่แล้ว ยังไงก็ค่ะ ก็อาจจะต้องฝากเนื้อฝากตัวกับ guest มากกว่า
ในวงการ T-pop ตอนนี้เนาะมันก็แบบกำลังเป็นกระแสเด็ก
ค่ะ
เราก็คือเหมือนได้ออกต่างประเทศได้อินเตอร์กันเยอะมากเลยอยากจะฝากอะไรแฟนอินเตอร์นิดนึงไหมอ่ะ
ค่ะ
ฝากอะไรถึง inter fan
เออ
ก็ Hi, we are PiXXiE and please welcome to yeah, we would like to invite you guys to our second concert that's gonna made on next year, yeah, February 7 next year, yeah, see you guys.
7
โอเค โอเคนะค่ะอ่ะต่อเดี๋ยวมอง
มานะเออ
insert
เตอร์ใน